มาต่อกันที่ EP 2 นะครับสำหรับการปรับปรุงโครงสร้างหลังคาบ้านหลังนี้ใหม่นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยฝนฟ้าดูครึมๆนะครับ แต่พอช่วงบ่ายเนี่ยแดดเริ่มออกแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมารื้อหลังคาแล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะโดนฝนนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ
สำหรับงานรื้อหลังคาเมทัลชีตนะครับ เป็นงานที่ต้องบอกว่าง่ายมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมงนะครับสำหรับการรื้อหลังคาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นโครงไม้ด้วยสกรูที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นสกรูปลายแหลมนะครับในการยึดเราก็จะใช้เป็นไขควงกระแทกหรือว่าสว่านก็ได้นะครับในการที่จะหมุนสกรูทุกตัวเนี่ยออกเลยนะครับโดยเราจะเริ่มจากการรื้อตัวแผ่นหลังคาเนี่ยลงมาก่อนซึ่งแผ่นหลังคาจริงๆเนี่ยก็อาจจะดูเก่าไปบ้างนะครับแต่จริงๆยังสามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของตัวหลังคารูสกรูที่เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นพวกซิลิโคนหรือพวก ปิดรอยรั่วพวกนี้นะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้ตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนตัวที่เป็นโครงไม้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็เป็นโครงไม้สนนะครับตรงนี้ผมก็จะตัดให้มันมีความยาวที่เพียงพอจะใช้ในงานช่างงาน DIY ต่อไปได้นะครับผมไม่ได้มีการถอดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับเพราะว่าผมลองพิจารณาแล้วว่ามัน สามารถนำไปใช้ในงาน DIY ได้เท่านั้นนะครับก็เลยจะเอาเป็นท่อนขนาดที่เพียงพอจะนำไปใช้งานครับ สำหรับตัวไม้ทั้งหมดเนี่ยผมก็จะรื้อออกทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้เป็นพื้นที่โล่งๆสำหรับบริเวณตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวถัดไปก็จะเป็นการขึ้นโครงสร้างหลังคาใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ
เอาลงไฟเลยเนี่ย
ลงไฟไปเลย